สวัสดีครับจวดจาดฟ้าบึงกบาบีคนยโสนะครับมื้อนี้ก็ กำลังขึ้นนะครับ เป็นงานไทยนะครับมื้อนี้เป็นงานไทย กำลังจะตักไม้ไปทางบุรีรัมย์นะครับ กำลัง ใส่แมคโครตากขึ้นนะครับ ใส่แมคโครสองคันนะครับ ตักซอยกันโกยซอยกันนะครับ มือพอถึงก็กวดมาให้กันนะครับ เพื่อความเร็วเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการขึ้นไม้นะครับ เราไปกันหลายพ่วงนะครับมื้อนี้ เราไปกันสิบพ่วง ต้องเร่งทันเวลาเพราะว่าเราออกเดินทางเย็นนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็กำลังขึ้น ไม้ไอ้เจ้าวันพีชอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นเสร็จนะครับ ก็จะ คุ้มผาคุ้มแพ้เตือนน้ำมันน้ำมันนะครับ เดี๋ยวออกเลยนะครับ เพราะว่าจะส่งของ เย็นมื้อนี้นะครับ ไปที่ทางบุรีรัมย์นั่นแหละครับ ตอนนี้กำลังเร่ง มือ ตาขึ้นรถนะครับ